เพชรกล้าพี่เดย์เองนะลูกนะ ครั้งนี้พี่เดย์จะหมุนปิงปองเพชรกล้านะลูกนะเพื่อครบรอบวันที่1มิถุนายนครบรอบ2ปีแล้วเข้าสู่ปีที่3ครั้งนี้พี่เดย์จะหมุนปิงปองนะเพชรกล้านะ เพชรกล้าดลจิตดลใจพี่ให้หยุดหมุนปิงปองตามเลขที่จะออก ในหวยรัฐบาลงวดวันที่1มิถุนายน2564นี้นะลูกนะรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างหรือรางวัลเลขท้าย3ตัวบนออกอะไรเพชรกล้าดลจิตดลใจและอยู่ในมือพี่นะลูกนะ เพชรกล้าช่วยเหลือพี่กับพี่แบงค์หรือพี่ทอฝัน มาครบ2ปีแล้ว ครั้งนี้พี่ขอร้องเพชรกล้า ช่วยเหลือคนที่รักเพชรกล้าช่วยเหลือคนที่รักหนูให้เขามีโชคมีลาภให้เขาถูกหวยในครั้งนี้นะลูกนะ ตรงๆแม่นๆนะเพชรกล้านะ สาธุ เอานะเพชรกล้านะลูกนะ มันอยู่ในมือพี่นะลูกนะ พี่จะหมุนปิงปองแล้วนะเพชรกล้านะ ตรงๆแม่นๆนะเพชรกล้านะลูกนะ ขอตรงๆเลยนะลูกนะตรงๆเลยนะลูกนะ ในเลขนี้ครับ
เมนูคองแรกนี่จำได้ไหม คองแรกของทอฝันมีนะคะ
ในเลขนี้นะครับ
โครงแรกทอฝันเขียนไว้มาพี่เดย์จำได้ไหมคะเขียน3ตัวมี8778ด้วยแต่อย่าลืมว่าดอกจันข้างบนเป็นเลขอะไรได้มี6แฉก ดอกจันข้างบนนะคะมี6แฉกเป็นเลข6หรือเลข9ได้นะคะ
ครับ
เป็นเลข6หรือเลข9ได้ ก็เป็น
นะครับ
678นั่นเองหรือ978ไปจับคู่เองเนาะอาจจะเป็น9779มันออกไปแล้วอาจจะเป็น6776หรือ6886ก็ได้เนาะหรือ7887ตรงๆเพราะว่าหวยออกวันอังคารอาจจะมีเลข3หรือเลข8ใช่ไหมคะ
ใช่ครับยังไงรอดูพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและเดี๋ยวรอดูทอฝันวิเคราะห์เลขให้อีกทีหนึ่งนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ค่ะ จะได้ฉลองครบ2ปีกันนะเพชรกล้านะงวดนี้พี่เดย์หมุนนะจะได้ตรงๆแม่นๆนะฉลองครบรอบ2ปีแล้วนะคะรวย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 
ครับ เพชรกล้า พี่เดนะลูกนะ พี่เดจะเป็นคนหมุนปิงปองในครั้งนี้ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นี้ รางวัล ลอตเตอรี่รางวัลเลขท้าย 2 ตัว ล่าง รางวัลเลขท้าย 3 ตัวบนออกอะไร ขอเพชรกล้าได้โปรดเมตตา ให้การหมุนปิงปองครั้งนี้แม่นยำด้วยนะลูกนะ พี่กับพี่แบงค์หรือพี่ทอฝันได้รับแล้ว พี่อยากจะช่วยเหลือผู้คน น้องเพชรกล้าให้โชคให้ลาภครั้งนี้อย่างแม่นยำด้วยนะลูกนะดลจิตดลใจพี่ให้หยุดหมุนปิงปองตามเลขที่หนูเห็นนะลูกนะ อยู่ในมือพี่นะลูกนะ สาธุ ตรงๆนะเพชรกล้านะ พี่จะหมุนปิงปองแล้วนะลูกนะ เพชรกล้างวดนี้นะลูกนะ 1 มิถุนายน 2564 นี้ นะหวยรัฐบาลไทยที่ออกทางทีวีออกเลขอะไรนะลูกนะเลขท้าย2ตัวล่างอะไรหรือเลขท้าย3ตัวบนออกอะไรแล้วแต่หนูจะให้นะลูกนะ
ล็อกกล้องก่อนนะแล้วก็หมุนเข้าหาตัวนะพี่เดย์
ครับผม
ล็อกกล้องยางข้างล่าง
นะลูกนะพี่หมุนแล้วนะลูกนะอยู่ในมือพี่นะลูกนะ
หมุนเข้าหาตัวก่อน
ขอตรงๆแม่ๆเลยนะเพชรกล้านะ
ให้ทุกคนรวยๆนะเพชรกล้า
ให้ทุกคนรวยๆรวยๆทุกคนมีโชคในครั้งนี้นะเพชรกล้านะ
สองตัวตรงๆเลยนะ
เมตตา เมตตาพี่นะเพชรกล้านะ
ลูกที่สองแล้วนะลูกนะเพชรกล้าทุกคนรวยๆนะคะโดนจิตโดนใจให้พี่เดย์หยุดหมุนในลูกที่หนูเห็นด้วยนะในเลขที่หนูเห็นด้วยนะเมื่อวานได้ดอกจัน78วันนี้ได้อะไรคะลูกอีกตัวหนึ่งนะคะ6ก็678พอดีเลย เมื่อวาน78วันนี้6ดอกจันไง ดอกจันที่อยู่ข้างบนน่ะ ใช่ไหมพอจีก็เป็น6เป็น9ได้
ครับ
นะคะ0ก็มานะ0ก็มานะเห็นไหม หรืองวดนี้จะมา0ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเอาลูกเมื่อวานออกมาเนาะเดี๋ยวค่อยตีความร่วมกันเมื่อวานได้ดอกจัน78นะคะ
ครับผม ใช่แล้วครับ
วันนี้ได้เลข6นะคะ60นั่นเองนะคะเพชรก้าเมื่อวานได้ดอกจัน78นะคะลูกเดี๋ยวพี่วิเคราะห์ ให้ลูกเพจมีโชคมีลาภอีกทีหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทอฝันค่ะ
สวัสดีครับผมเดย์ครับผม
แล้วก็น้องเพชรก้าด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับ
งวดนี้นะคะหวยออกวันไหนพี่เดย์วัน
วันอังคาร
อังคารที่1 มิถุนายน
ที่ 1 มิถุนายน
2564 ซึ่งเป็นงวดที่เราน่าจะ celebration กันหรือเฉลิมฉลองครบรอบ2ปีกัน
2 ปีเข้าสู่ปีที่3
ใช่งวดนี้ทอฝันก็เลยให้พี่เดย์หมุนเพราะว่างวดแรกในวันที่1มิถุนายนเมื่อ2ปีที่แล้วหรือปี2562นะ1มิถุนายนนะคะพี่เดย์เป็นคนหมุนคนแรกเลยหมุนได้49ออก46 นะคะนะแม่นตรงไหน49ออก46
ใช่แล้ว ก็6กระดกเป็น9ไง
นะถ้าคนเล่นเป็นก็จะรู้ว่า6กับ9คือเลขคล้ายกันกระดกหัวเอานะคะเพราะฉะนั้นก็พี่เดย์ก็ถูกในงวดนั้นด้วยเมื่อ2ปีที่แล้ว
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
งวดนี้ก็อยากจะให้พี่เดย์หมุนใหม่ซึ่งหลายคนรู้ไปแล้วว่าพี่เดย์หมุนได้เลขอะไรบ้างนะคะก็ตามนี้เลยนะคะตามนี้เลยนะคะแต่ว่าดูให้จบคลิปไม่ใช่ว่าแคปแต่ลูกปิงปองไปแล้วก็จบ
ใช่แล้วครับ ใช่
เพราะว่ามันไม่ได้ง่าย
ของดีอยู่ในช่วงท้ายนะ
มันไม่ได้ง่ายอย่างนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างนี้ทุกงวดนะคะมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นทุกงวดนะคะในฐานะที่เป็นคนหมุนก็ต้องถือนะคะ
ครับ ครับผม
ถือเรียงต่อกันเลยอย่างนั้นก็ได้ นะคะชูเลยค่ะหมุนได้นะคะเห็นไหมคะดอกจันดอกจันมี6ขีดนะดอกจันมี6ขีดเน้นนะเพื่อเลข6มันอยู่ตรงนี้นะ6ขีดหรือ6ก็เป็น9ได้ก็เป็น7860 7860ดอกจัน78แล้วก็ G 60 G บางคนตีเป็น6หรือเป็น9หรือบางคนตีเป็น7เพราะว่าตัว G จอจานไง
ครับ
G7 G7 มันก็มีเลข7อยู่อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ นะดอกจันก็ตีเป็น6หรือเป็น9ได้เพิ่มมันมี6หรือมี9กระดกหัวอยู่ตรงนี้อยู่อันหนึ่งก็ไปจับคู่เองก็ได้นะแคปไว้นะคะ78แล้วก็60ถ้าน้องเมตตามากอาจจะออก7887ตรงๆไม่ต้องตีความอะไรเลยเนาะ
ครับ ครับ
นะคะหรือไม่ก็ไปจับคู่เองอาจจะเป็น76 79 86 89ก็ได้นะคะเนี่ยทอฝันชอบเนี่ย76
ครับผม
79มันออกไปแล้วก็อาจจะออกอีกออก79ไปแล้วอาจจะออก76ได้ไหมพี่เดย์
ได้ครับ
อย่าเพิ่ง สรุปนะคะเดี๋ยวทอฝันมีกระดาษ
ครับ
ให้นะคะว่าตกลงงวดนี้ทอฝันตีความได้เลขอะไรบ้างนะคะ
ครับผมแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ อยู่คู่กับผมมาโดยตลอดเลยนะครับก็คือการมูเตลูการมีเคล็ดลับดีๆนะครับว่าทำอย่างไรจะมีโชคมีลาภนะครับซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมเชื่อแบบนี้จึงทำให้ผมมีโชคมีลาภครับอันดับแรกเลยครับผมที่ผมมีไว้ก็คือนี่เลยครับ
ใช่แล้ว
นี่ครับก็คือท้าวเวสสุวรรณเงินทองนาคนะครับท้าวเวสสุวรรณเงินทองนาคเซตนี้ในกรอบนี้กรอบสีดำนะครับองค์นี้นะครับเซตนี้เช่าบูชา700บาทเช่าบูชา700บาทผมมักจะนำท้าวเวสสุวรรณในกรอบเงินทองนาคนี้ทับกับลอตเตอรี่นะครับทับกับลอตเตอรี่เดี๋ยวหลังจากจบเนี้ยผมจะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็นำท่านมาทับกับลอตเตอรี่เพื่อเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การเงินนะครับและก็สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมมีติดตัวไว้ก็คือนี่ครับ ว่านพญาเล็บครุฑครับนี่ครับหรือว่านจับเงินจับทองนะครับองค์นี้เช่าบูชา600บาทองค์นี้เช่าบูชา600บาทนะครับจับเงินจับทองจับโชคจับลาภนะครับแต่ก่อนผมใส่แค่ใส่สร้อยสีดำๆแต่นี้ผมมีทั้งเงินและมีทั้งทองนะครับก็ช่วยเสริมโชคลาภอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ติดต่อได้ที่เบอร์ call center นะครับ 0842642626 0842646462 นะครับ ครับผม
โอเคค่ะพร้อมหรือยังคะนะพร้อมหรือยังเดี๋ยวทอฝันจะ
พร้อมหรือยัง
ชูให้ดูว่างวดนี้ทอฝันนะวิเคราะห์ว่าอะไรแต่ก่อนที่ทอฝันจะเขียนทอฝันปรึกษาพี่เดย์แล้วว่าเห็นด้วยไหมพี่เดย์ก็เห็นด้วยทุกตัวเลขนะคะก็ลองดูนะคะว่างวดนี้นะคะจะได้เฉลิมฉลอง46งวดในวันที่1มิถุนายน2564นี้หรือเปล่าครบรอบ2ปีหรือเปล่านะคะแต่ก่อนอื่นนะคะใครที่มีโชคมีลาภงวดนี้มานะคะก็นะคะ
ครับ ใช่แล้ว ครับ
อย่าลืมทำบุญร่วมทำบุญนะคะร่วมทำบุญกับน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคได้นะคะที่เลขบัญชีที่อยู่หน้าจอนะคะที่เลขที่บัญชีที่อยู่หน้าจอธนาคารกสิกรไทยสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลขที่บัญชีตามหน้าจอเลยนะ0653381204
ครับ
0653381204 ชื่อบัญชีอจก.เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะคะถ้าเป็นชื่อนายนางนางสาว
ครับ ครับผม
ล้วนเป็นบัญชีปลอมหรือมิจฉาชีพนะคะอันนี้ร่วมบุญได้ตามกำลังทรัพย์เพราะเราจะเอาเงินบุญมาสร้างเทวาลัยนะคะอีกส่วนหนึ่งมาเป็นค่าขนม
ครับ
ขนมของเล่นให้กับน้องเพชรกล้าเด็กชายนำโชคที่นำโชคให้พวกเราด้วยนะคะเมื่อกี้นี้ใครสนใจท้าวเวสสุวรรณนะโทรไปที่เบอร์นี้นะลืมขึ้นเบอร์ให้นะคะอาโชว์ไว้นะคะ
ครับผม ครับผม
นะนี่ค่ะ ใครสนใจท้าวเวสสุวรรณเงินทองหน้าก็ นะคะโทรไปเลยนะคะ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นใช่ไหมพี่เดย์ 06084ใช่ไหม264
ครับผม
2626 084 264 6462นะคะก็เบอร์ใดเบอร์หนึ่งก็ได้9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเท่านั้นมีเก็บปลายทางด้วยนะ
ครับผม ครับผม
คะโอเคค่ะมาเดี๋ยวทอฝันจะชูเลขแล้วนะคะว่าทอฝันวิเคราะห์ได้เลขอะไรขอให้น้องเพชรกล้าให้โชคลาภผู้คนด้วยนะซึ่งบอกว่าเลขในกระดาษเนี้ยนะคะไม่จำเป็นต้องซื้อทุกตัวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เลือกเอาตามเลขที่ชอบแต่สำหรับคนที่ไม่ได้ดูโค้งแรกเดี๋ยวทอฝันชูโค้งแรกให้ดูก่อนนะคะแล้วเผอิญว่าโค้งแรกเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในลูกปิงปองแล้วด้วยแปลกบังเอิญมากอันนี้คือโค้งแรกเขียนวันที่23พฤษภาคมนะคะ
ครับ
อ่านให้จบนะคะไม่ใช่แคปไปเอาแคปแต่ตัวเลขทอฝันเขียนโค้งแรกวันที่23พฤษภาคมมี4649 6595แล้วก็8778นะกลับกันเองนะคะบอกว่าเด่น6เด่น9เด่น3หรือเด่น8นะเพราะว่างวดที่46ก็เลยเด่น6หรือเด่น9กระดกหัวเอาเพราะเวลางวดไหนที่น้องให้ลงท้ายด้วยเลขอย่างเช่นงวดที่26
ครับ ครับ
6มางวดที่16 6มางวดที่6งวดที่9 9มางวดที่ 6 6มาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ครับ
แล้วอันนี้งวดที่3 6 6ก็มางวดที่4 6 6อาจจะมาก็ได้นะคะ6หรือ9อาจจะมาทอฝันก็เลยเก็งเลข6หรือเลข9เอาไว้ตามนี้นะคะก็จะได้ตามนี้นี่คือโค้งแรกก่อนหมุนปิงปองนะคะมี 4 6 4 9แล้วก็7
ครับ
8 8 7แล้วก็6 5 9 5เป็นเลขรถพี่เดย์2 2 6 5 ใช่ไหม2
ครับผม
2 6 5อันนี้คือโค้งแรกนะคะแคปไปสำหรับคนที่เพิ่งมา